ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราวันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับเครื่องบินลำเลียงทางทหารที่ทรงพลังและหลากหลายที่สุดลำหนึ่งของโลก แอร์บัส A400M รุ่นปี 2025 เครื่องบินที่ถูกออกแบบมาเพื่อเติมเต็มช่องว่างระหว่างการลำเลียงเชิงยุทธวิธีและยุทธศาสตร์ เครื่องลำนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของพลังงานเท่านั้นแต่ยังรวมถึงเทคโนโลยีทันสมัย และความสามารถในการปรับตัวในหลากหลายภารกิจ เริ่มต้นจากภายนอกของตัวเครื่อง A400M เป็นเครื่องบินปีกสูงที่ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เทอร์โบพรอป4ตัวรูปร่างดูแข็งแกร่งแต่ลื่นไหลตามหลักอากาศพลศาสตร์สิ่งที่โดดเด่นที่สุดคือเครื่องยนต์ Europrop International TP400 D6 ซึ่งเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบพรอปที่ทรงพลังที่สุดในเครื่องบินฝั่งตะวันตกใบพัดแบบ8แฉกที่หมุนสวนทางกันช่วยเพิ่มแรงยกและลดแรงต้านทำให้ประสิทธิภาพโดยรวมดีขึ้นทั้งยังดูเท่และดุดัน ระบบล้อก็เป็นอีกจุดเด่นที่สำคัญถูกออกแบบมาเพื่อรองรับการลงจอดในสนามบินขนาดเล็ก หรือรันเวย์ที่ยังไม่ได้รับการปรับปรุงเช่นทางกรวดักหรือทางทรายเหมาะอย่างยิ่งสำหรับบภารกิจในพื้นที่ห่างไกลตัวเครื่ององค์มีระยะยกสูงและประตูท้ายสามารถเปิดออกเพื่อขนถ่ายสิ่งของหรือยานพาหนะได้อย่างรวดเร็ววัสดุที่ใช้สร้างลำตัวเป็นวัสดุผสมคอมโพสิตที่แข็งแรงแต่เบาทนต่อการกัดกร่อนและลดภาระการซ่อมบำรุงได้มาก ในเรื่องสมรรถนะรุ่นปี 2025 ของ A400M ยังคงตัวเลขที่น่าประทับใจไว้ได้พร้อมปรับปรุงระบบอิเล็กทรอนิกส์และระบบอัตโนมัติให้ทันสมัยยิ่งขึ้นบรรทุกได้สูงสุด 37 ตัน และบินได้ไกลถึง 3,300 กิโลเมตร เมื่อบรรทุกเต็มหากไม่มีสัมภาระจะบินได้ไกลถึงกว่า 8,700 กิโลเมตร ความเร็วล่องอยู่ที่หมอก 0.72 ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับเครื่องยนต์ใบพัดสมรรถนะความเร็วสูง และบินที่ระดับสูงได้ดีทำให้ A400M อยู่ในกลุ่มกึ่งกลางระหว่างเครื่องบินลำเลียงทางยุทธวิธีและเครื่องบินลำเลียงทางยุทธศาสตร์ นอกจากนี้ยังสามารถเติมน้ำมันกลางอากาศให้เครื่องบินลำอื่น หรือรับน้ำมันจากเครื่องบินเติมเชื้อเพลิงได้และยังมีระบบป้องกันตัวเองเช่นเครื่องเตือนภัยจากเรดาร์ระบบแจ้งเตือนขีปนาวุธและการปล่อยสัญญาณรบกวนจากจรวดระบบทั้งหมดนี้ช่วยเพิ่มโอกาสรอดในพื้นที่ที่มีภัยคุกคามสูงอัปเกรดในรุ่นปี 2025 ยังรวมถึงระบบการจัดการภารกิจใหม่และการเชื่อมต่อข้อมูลแบบเรียลไทม์เมื่อก้าวเข้าไปข้างในคุณจะพบกับห้องนักบินที่ล้ำสมัยแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบพร้อมระบบ FLY by WIRE หน้าจอแสดงผลแบบ HUD และระบบวิสัยทัศน์กลางคืนช่วยให้นักบินควบคุมได้อย่างปลอดภัยในทุกสถานการณ์มีลูกเรือปกติ 3 คนนักบินผู้ช่วยนักบินและเจ้าหน้าที่ควบคุมสัมภาระภายในห้องขนส่งสามารถปรับแต่งได้ทั้งสำหรับการขนทหารเวชภัณฑ์ฉุกเฉินหรือสัมภาระทั่วไประบบขนถ่ายสัมภาระสามารถสั่งงานอัตโนมัติมีรางล้อและรอกดึงของที่สามารถเลื่อนเข้าออกได้ แม้จะเป็นเครื่องบินทหาร A400M ก็ให้ความสำคัญกับความสะดวกสบายภายในมีระบบระบายอากาศ การเก็บเสียง และแสงสว่างที่ดีกว่าเครื่องบินลำเลียงรุ่นเก่า ทำให้การบินทางไกล หรือการส่งทหารทางอากาศมีความสบายและปลอดภัยมากขึ้น โดยเฉพาะการบินที่ระดับสูง ซึ่งมักมีแรงกดอากาศต่ำ ราคาของ A400M ในปี 2025 เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 180 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ต่อเครื่องขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ และภารกิจที่ต้องการแม้จะเป็นการลงทุนสูงแต่เครื่องบินลำนี้สามารถทดแทนเครื่องบินหลายรุ่นในคราวเดียว ได้ทำให้ลดค่าใช้จ่ายด้านการฝึกอบรมและการซ่อมบำรุงในระยะยาวหลายประเทศทั่วโลกได้อัปเกรดไปใช้รุ่นใหม่นี้แล้วเพราะมันสามารถเข้ากันได้กับระบบของเนโตและพันธมิตรต่างๆ สรุปแล้ว Airbus A400M รุ่นปี 2025 ไม่ใช่แค่เครื่องบินลำเลียงแต่มันคือก้าวกระโดดแห่งเทคโนโลยีในวงการการบินทางทหารทั้งความสามารถในการลำเลียงเติมเชื้อเพลิงขนส่งผู้โดยสารหรือช่วยเหลือฉุกเฉินมันทำได้ทั้งหมด ในลำเดียว ด้วยดีไซน์ที่ล้ำสมัยสมรรถนะที่น่าเชื่อถือ และเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์ทุกสถานการณ์